นี่คือดาบที่พี่โอ๊คประทับใจมากอีกเล่มหนึ่ง ถ้าพูดถึงดาบเล่มนี้ทีไรพี่โอ๊คมักจะชมไม่ขาดปากเลย พวกเราไปดูกันครับ
วันนี้เอา
อะไรครับ
ของสวยมาให้ดูอีกแล้วนะครับ
อะไรครับพี่โอ๊คครับ
เป็นดาบสองวัฒนธรรม
โอ้โห
นะวัฒนธรรมร่วมสยามกับล้านช้างนะครับนะ
แล้วครับเป็นดาบลูกครึ่งเนี่ยเหรอครับ
ลูกครึ่งผสมมาได้ดูดีมากเลย
โอ
ผ้สมมาดูมีชาติตระกูลมากนะครับ
เดี๋ยวนะวัฒนธรรมร่วม
ก็ ร่วมครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะพบที่แถวแถวอีสาน
โอ
นะอันน่าจะเป็นดาบ้ เจ้าเมืองเก่าหรืออะไรประมาณนั้น เพราะเพราะยศศักดิ์ประมาณนี้
จัด อืม จัดว่าหายากไหมครับ
หายากถ้าสวยหายากครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยคือตรงคอบัวเนี่ยจะเป็นลักษณะย่อมุม
ครับ
ย่อมุมสิบสองเหมือน
อ๋อ
เหมือนเหมือนบัวบัวหัวเสาในโบสถ์ในวัดนะฮะ
อ๋อ ใช่ใช่ผมคุ้นๆอยู่
ใช่ไหมฮะ ครับ เป็นลายบัวหัวเสานะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นดอกจอก
ครับผม
บางคนก็บอกว่าเป็นดอกลำดวนอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
มันก็เป็นลายกราฟิกที่เขาทำให้มันลงตัว
อืม ครับ เพื่อนๆมีความรู้ก็ถ้าจะเจาะจงได้ก็บอกมาด้วยนะครับว่าดอกอะไรกันครับ
ครับ อ่า แต่ดูแล้วมันไอ้นี่มากเลยนะฮะ คือดูสวย
สัดส่วนสวย
สัดส่วนสวยนะฮะ
อ่านะครับออกแบบดี แล้วก็มาด้วยปลอกปลอกไม้
ออกแบบดี ครับอ่าเป็นปลอกไม้
นะครับ นี่ดั้งเดิมหมดทั้งอันเลย
ดั้งเดิมหมดครับดั้งเดิมหมด
ครับ
มีซ่อมปอกนิดหน่อยนะมีซ่อมปอกนิดหน่อยอันนี้ใบอ่าดูใบดูใบดูใบื
อ๋อซ่อมนิดหน่อยอ่าดูใบนะครับ อ ม เป็นใบลักษณะนี้
อ่า
ก็จะมี โอ้ถ้าดูดีๆก็จะมีร่องรอยการใช้อยู่นะครับ
อ่าเล็กน้อย
<laughs> มีร่องรอย
ก็พวกนี้ก็ต้องอายุประมาณสองร้อยปีอะครับ
ครับผม
นะฮะ
งาม อันนี้เป็นเงินนะครับ
เป็นเงินใช่ครับเป็นเงิน
โอ้โห
ก็มีมีชำรุดนิดหน่อยนะฮะตามตามอายุ
ครับผม ก็ดีที่สุดเท่าที่จะรักษาให้ได้แล้วนะครับ
ครับโอ้โหหนักเท่าไหร่อะ
โอ้น้ำหนักอะ
<laughs> ไม่รู้กี่กรัม
ถ้าผมจับ โอ้ย ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ
<laughs> อ่าไม่หนักเท่าไหร่ฮะ
อ่า ถือว่าปกติผมก็ไม่ ขออนุญาตครับ โอ้โห ผมไม่เชี่ยวชาญเรื่องดาบนะครับ แต่ผมจับดูก็เขาเรียกว่าใช้ถนัดมือละ
อืมใช้ถนัดมือพวกนี้ต้อง
เออ นะครับ ต้องบอกว่าดาบเล่มนี้ถ้าจับจริงๆแล้วดูใช้งานง่าย แถมสวยอีกด้วย และดูจากสภาพที่เห็นของจริงตรงนี้ คงเคยใช้มาบ้างแล้วล่ะครับ เพื่อนๆ ใครรู้ข้อมูลดาบชนิดนี้เพิ่มก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับ